This is a preview file. For example use only.
สวัสดีค่ะ นางสาวปวีณา รุณาจันทร์ กศน.เขตบางซื่อ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คณะครูกศน.เขตบางคอแหลมนะคะ ในการจัดทำรูปเล่มรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือเรียกว่า SAR ในครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
This is a preview file. This is a preview file. This is a preview file.